ก็สามารถทำอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆ ทั้งสิ้น ตอนนี้บอร์ดก็แจ้ง ล่วงหน้าหนึ่งเดือน จ่ายหกเดือน แต่เหตุผล ที่ให้ออกนี่ก็ไม่ค่อยชัดเจน ก็ยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงตกลงว่าคืออะไร เหตุผลที่แท้จริงก็อาจจะอาจจะพอรู้นะ แต่ว่า แต่ว่าสำหรับ ไอ้การที่มีการแถลงโดยบอร์ดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่านั่นคือเหตุผล ที่แท้จริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าเข้ากันไม่ได้แล้วมีความเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะมีความสื่อสารที่ตรงกัน
ไม่มีเอกภาพอะค่ะ
ถ้าเผื่อเข้ากันไม่ได้เนี่ย ก็ต้องถามต่อไปแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเข้ากันไม่ได้ในในเรื่องอะไร ความเห็นอาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง ผมกับบอร์ด ผมกับประธานบอร์ด แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ความเห็นมันก็เป็นในทิศทางเดียวกันเพราะถ้าความเห็นแตกต่างกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนกลยุทธ์ที่สำคัญของบริษัทได้ เพราะว่าปีนี้เนี่ยสามเดือนแรกก็ประกาศผลประกอบการไปแล้วกำไร สามพันหกร้อย ล้านบาท ผลประกอบการเดือนเมษายนก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งๆที่ราคาน้ำมันยังอยู่ในระดับที่ สูงมาก ที่ราคาน้ำมันมันเริ่มลดลงก็คือเดือนพฤษภาคมซึ่งก็จะมีผลต่อผลประกอบการในเดือน มิถุนายน จำนวนผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้นดีมากปีนี้ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเดือนเมษายนที่ผ่านมาผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเป็น อาร์ พี เค ผู้โดยสารกิโลเมตรก็เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ Cabin Factor ก็คืออัตราส่วนระหว่าง ผู้โดยสารต่อจำนวนที่นั่ง ก็อยู่ในระดับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยตลอด สี่ เดือนแรกของปีนี้และเดือนพฤษภาคมซึ่ง มักจะเป็นเดือนที่ แย่ที่สุดของการบินไทยเพราะว่าเป็นเป็น low season เนี่ย ครึ่งเดือนแรกผ่านไปแล้วเราก็เห็นแล้วว่า Cabin Factor อยู่ในระดับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ การจองล่วงหน้าในช่วงที่เหลือก็อยู่ในระดับประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทั้งเดือน พฤษภาคมเนี่ย Cabin Factor น่าจะอยู่ในระดับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พฤษภาคมปีที่แล้ว Cabin Factor อยู่ในระดับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสัญญา ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงน้ำมันผมคิดว่าเราก็ทำได้ดีมาก จะเห็นได้ว่าสามเดือนแรกกำไรจากการทำ hedging น้ำมันที่เป็นสัญญาที่ทำตั้งแต่ปีที่แล้ว เก้าร้อยเก้า ล้านบาทเดือนเมษายนเดือนเดียวกำไรจาก hedging สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทและถ้าดูจาก ราคาน้ำมันแม้จะลดลงมาแล้วในปัจจุบันแต่ถ้าดูจาก สัญญาที่ทำไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ทั้งปีน่าจะมีกำไรจาก hedging ในระดับที่มากพอสมควรจะเป็นส่วนสำคัญในการ สร้างกำไรให้กับบริษัท เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า สื่อสารกับบอร์ดไม่รู้เรื่องเนี่ยผมคิดว่า มันก็คงไม่สามารถที่จะทำงานออกมาได้ผลงาน เป็นแบบนี้ ถ้าเผื่อว่าผลประกอบการไตรมาสแรกขาดทุนต่อเนื่องจากปีที่แล้ว เมษายนไม่ดีอ่านั้นยังจะมีพอมีเหตุผลที่จะ ที่จะตอบสังคมได้นะครับ แต่เพราะฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าสื่อสารไม่รู้เรื่องกับบอร์ดเนี่ยหรือประธานบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆแล้วก็ต้องกลับไปถามบอร์ดนะครับว่าตกลงท่านหมายความว่ายังไง หมายความว่า สื่อสารอะไรไม่รู้เรื่อง หรือว่ามันมีเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องการลงโทษทางวินัยพนักงานบางคนหรือเปล่า เพราะว่า ให้เรื่องการทำผิดเนี่ย คนนี้คนที่เนี่ย มันมีปัญหาเยอะ พนักงาน สองหมื่นห้าพัน คน มีคนดีมีคนไม่ดี คนทำผิด ก็ต้องถูกลงโทษ จะถูกลงโทษก็ไปวิ่งเต้น วิ่งเต้นก็อาจจะมีคนพยายามจะช่วย ไม่เอาใจ ไม่ยอมไม่ยอมทำตามที่สั่งมา ก็อาจจะไม่พอใจ หรืออาจจะเป็นเหตุผลอื่นก็ได้ บางทีมันมีเรื่องของการทุจริตที่กำลังสอบสวนอยู่ กำลังเจออะไร ก็อาจจะมีคนเดือดร้อน ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีมีเหตุผลหลายอย่างที่ที่ผมคิดว่า เป็นเหตุผลที่แท้จริง จริงๆต้องถามบอร์ดนะว่าตกลงว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ต้องถามต่อไปไอ้เรื่องสื่อสารไม่รู้เรื่องกับบอร์ดนี่มันคืออะไร เอาให้ชัดนะครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าเหตุผลที่แท้จริงที่วันนี้บอร์ดมีมติแบบนี้
เหตุผลที่แท้จริงต้องไปถามบอร์ด ผมก็เพียงแต่แต่สันนิษฐาน
ที่เราคาดว่าค่ะเป็นเหตุผลแท้จริง
เอ่อเหตุผลที่แท้จริงก็คงเป็นอย่างที่มีการลงข่าวในหนังสือพิมพ์ไปแล้วหลายๆฉบับไม่เกี่ยวกับเรื่องการขาดทุน
เรื่องอะไร เรื่องอะไรการเมืองเหรอคะ
เหตุผลที่แท้จริงเรื่องไม่รู้เป็นเป็นเรื่องที่ ไปไปอ่านดูในหนังสือพิมพ์ วันนี้ก็ได้มั้งบางฉบับก็มีการลงข่าว ไปแล้วเอางี้ดีกว่าผมว่าผมว่าเหตุผลที่แท้จริงต้องไปถามกรรมการ ต้องไปถาม
DD เชื่อว่าเป็นเรื่องการเมืองแทรกแซงหรือเปล่าคะทำให้มาถึง
ผมผมผมไม่ทราบผมคิดว่า ผมว่าเหตุผลที่ได้มีการชี้แจงต่อสาธารณชนเป็นเหตุผลที่ ที่ฟังแล้วแปลกแปลกประหลาด
อาจารย์หลังจากนี้จะดำเนินการยังไงบ้างครับ
ตาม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 เงื่อนไขในสัญญาเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรต้องทำนะเพราะสัญญาก็สามารถที่จะให้ออกได้อยู่แล้ว มันเป็นสัญญามาตรฐานของ กระทรวงการคลังที่ ให้รัฐวิสาหกิจทำกับ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของรัฐวิสาหกิจ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ที่ผมคิดว่าบอร์ดต้องตอบสังคมเท่านั้นแหละว่า ว่าเหตุผลคืออะไร ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยพนักงานก็สงสัย แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่
อาจารย์จะมีการฟ้องร้องหรือเรียกร้องเรียนต่อคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ยพิทักษ์คุณธรรมหรือระเบียบการอื่น
ไม่ไม่ได้คิดนะเพราะว่าเพราะว่าตามเงื่อนไขในสัญญาผมคิดว่าก็ ก็ทำได้อยู่แล้วนะเป็นอำนาจของบอร์ดที่จะทำได้โดยที่ไม่ต้องให้เหตุผลเลย ว่าทำไมถึงเลิกจ้าง เค พี ไอ ผ่านเรียบร้อย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกจ้างได้
เรามองว่า
ถึงแม้ว่าจะกำไร สี่เดือนแรกก็ตาม ถึงแม้ว่าผู้โดยสารจะกลับมาค่อนข้างดีก็ตามครับ ถึงแม้ว่า สภาพแวดล้อมก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ในเรื่องของราคาน้ำมันก็เป็นสิทธิ์ของบอร์ดที่จะ ที่จะทำได้
เรามองว่ามันไม่เป็นธรรมต่อผลงานที่